สวัสดีค่ะ พวกเราทีม ATM จากโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม สำนักงานเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วันนี้พวกเราจะมาพูดแสดงทัศนคติและความเห็นในหัวข้อ New Online Culture for the Gen วัฒนธรรมออนไลน์ที่คนรุ่นใหม่อยากเห็นค่ะ New Online Culture for the Gen วัฒนธรรมออนไลน์ที่คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราอยากเห็น คือการใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมออนไลน์ค่ะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเคยให้ความรู้เกี่ยวกับ 6 อาชญากรรมออนไลน์ที่คนไทยมักตกเป็นเหยื่อ ซึ่งได้แก่ การหลอกลวงผ่านอีเมล การหลอกลวงขายสินค้า การหลอกรักออนไลน์ การหลอกรักลวงลงทุน การหลอกลวงด้วยการโทรศัพท์โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ด้วยค่ะ ซึ่งปัญหาดังกล่าว ดิฉันมองว่าเราควรร่วมมือกันหาวิธีการแก้ปัญหาเพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนค่ะ
ดิฉันก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะในปัจจุบันมิจฉาชีพเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีเพื่อหลอกเหยื่อให้หลงกลและได้เงินมาแบบง่ายๆ เป็นภัยร้ายใกล้ตัว เพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ต คุณก็อาจจะตกเป็นเหยื่อจากอาชญากรรมทางออนไลน์โดยไม่รู้ตัว โลกออนไลน์เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ก็มีภัยแฝงมาจากสื่อเช่นกัน นอกจากการหลอกลวงแล้ว ยังมีภัยอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางออนไลน์ การใช้สื่อเกินความจำเป็น การสร้างความน่าเชื่อถือ เข้ามาหลอกลวง เอาข้อมูลของเหยื่อไป การสร้างสื่อหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือมีความรุนแรง การถูกขโมยข้อมูลส่วนตัว รวมไปถึงการโจรกรรม แก้ไข ลักลอบ เผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ที่อาจทำให้ส่งผลกระทบด้านการเงิน เศรษฐกิจ การเมือง และสังคมด้วยค่ะ ดิฉันคิดว่าประเทศไทยต้องเร่งมือรณรงค์เรื่องการใช้สื่อออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ
ดิฉันเห็นด้วยค่ะกับการรณรงค์เรื่องการใช้สื่อออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ เราทุกคนจะต้องรู้จักหลีกเลี่ยงการใช้งานโซเชียลมีเดียในทางที่ไม่เหมาะสม อาจจะส่งผลร้ายต่อตนเองและผู้อื่น โดยสามารถปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ คิดให้รอบคอบก่อนโพสต์ข้อมูลใด ๆ ใช้ความระมัดระวังในการกดลิงก์ต่างๆ ค่ะ รอบคอบในการคัดกรองคนที่มาขอเป็นเพื่อนค่ะ และการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเพื่อปกป้องไม่ให้ข้อมูลหลุดออกไปค่ะ ไม่ควรแสดงข้อมูลส่วนตัวที่เป็นความลับ เช่น หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขบัตรเครดิตค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารและอย่าปักใจเชื่อข้อมูลในทันทีค่ะ ดูแลและควบคุมการใช้งานของบุตรหลานอย่างใกล้ชิด และไม่ควรพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 หรือบุคคลอื่น ในพื้นที่สาธารณะค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันมีเว็บแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้น เพื่อคัดกรองข่าวปลอมในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยจะมีคนรู้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ออกมาเผยแพร่สื่อต่างๆ เพื่อรณรงค์ให้เราใช้สื่อออนไลน์ให้เกิดความปลอดภัย แต่น่าเสียดายนะคะ ที่วิดีโอเหล่านั้นไม่ค่อยได้รับความนิยม และไม่เกิดการส่งต่อเท่าที่ควรค่ะ
ความปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้น พวกเราทุกคนทุกเจน สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเอง และคนรอบข้างของเราได้ ดิฉันอยากให้เราทุกคนใส่ใจ มีสติ ไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยปราศจากการหาข้อมูลหรือข้อเท็จจริง ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน เรียนรู้ ป้องกัน และแก้ไข และสุดท้ายนี้ดิฉันเชื่อว่าเราทุกคนจะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ต และประเทศไทยจะมีวัฒนธรรมออนไลน์ที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ